คนลัคนากัน ในช่วงของครึ่งปีหลัง 2564 คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 จะมีปัญหาเรื่องของการลงทุนเรื่องของรายได้ที่ยังมีปัญหาอยู่แต่พอปลายปีแล้วมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาอย่างแน่นอนยังไงโปรดติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนลัคนากันในช่วงครึ่งปีหลังของ 2564 ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม คนลัคนากัน ตั้งแต่ วันที่ 2 เดือนมิถุนายน 2564 ดาว อังคารก็คือเลข 3 นี่แหละครับผมเข้ามาสู่ภพลาภะ เล็งไปที่ดาวเสาร์ก็คือเลข 7 ภพปุตตะ อังคารเล็งเสาร์เนี่ยย่อมส่งผลเสียก็คือไม่ส่งผลดีแน่นอน ช่วงนี้คน ลัคนากันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องมาจากหนึ่งก็คือของบุตรนะครับอาจจะต้องจ่ายค่าเทอมของบุตรแล้วก็เป็นเรื่องของการลงทุนนะครับเรื่องราบผลหรือว่ารายได้จากการลงทุนเนี่ยจะสะดุดหรือชะงักลงแล้วก็ในช่วงของวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2564 ดาวอังคาร จะเล็งไปที่ดาวเสาร์นะครับ 1/7/64 นะครับดาวอังคารเล็งเสาร์ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังนะครับว่าจะมีเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับลูกหลานหรือบริวารหรือลูกน้องหรือการลงทุนเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้ใครแทงหวยในช่วงของวันที่1นะครับคนลัคนากันเนี่ยมีโอกาสที่จะ ชวดฉลูขันเถาะเสียเงินให้เจ้าสูงนะครับผมแล้วก็เป็นวันที่ 4 เดือนกรกฎาคม 2564 ดาวอังคารจะทำมุมฉากกับมฤตยู ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการเสียเงินจากการเจ็บป่วยหรือเสียเงินมาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเสียเงินมาจาก เรื่องของสุขภาพอาจจะให้ต้องระวังเรื่องของการผ่าตัดนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย ผ่านไป ถามว่า เรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยของอาจารย์มันจะดีขึ้นในช่วงไหนครับดีขึ้นในช่วงหลังจากที่ดาวอังคารยกเข้าไปสู่ราศีสิงห์ซึ่งอังคารที่ยกเข้าไปสู่ราศีสิงห์ จะยกไปวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม 2564 อังคารเข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงที่ภพวินาศแล้วได้รับแสงจากดาวพฤหัส ตัวดาวอังคารที่ได้รับแสงจากดาวพฤหัสนี้ย่อมส่งผลดีในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องปัญหาที่มันมีอยู่หรือว่าเรื่องของหนี้สินหรือว่าเรื่องของสุขภาพที่มีอยู่เนี่ย มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็คลี่คลายไปในทางที่ดีรวมถึงการติดต่อ ในของภพสัตชะการติดต่อการขอเอกสารการเดินทางระยะใกล้ในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จด้วยดีแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากเรื่องของเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยจะมาช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนแล้วก็การที่จะไปเดินทางไปต่างประเทศติดต่อต่างประเทศการขอวีซ่าการขอกรีนการ์ดช่วงนี้มันมีโอกาสจนถึงนู่นแหละครับเดือน กันยายนนู่นนะครับผมก็เป็นเวลาช่วงเวลาประมาณ2เดือนของคนลัคนากันที่จะมีช่วงอะไรดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน จากนั้น ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาซึ่งดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นดาวเกษตรดาวเกษตร ในราศีภพวินาศแล้วมีดาวพฤหัสให้แสงตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องที่มันมีดีๆเข้ามา อยู่มากมายโดยเฉพาะคนที่อยากจะขอวีซ่าหรือกรีนการ์ดเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นว่าการติดต่อพวกราชการทั้งหลายเนี่ยมันจะราบรื่นแล้วมันก็จะส่งผลดีสำหรับคนเกิดลัคนากันอย่างแน่นอน วันที่ 26 เดือน สิงหาคม 2564 ดาวพุธก็คือเลข 4 เข้าไปเป็นเกษตรในภพตนุแต่ได้รับแสงที่ไม่ดีจากดาวราหูที่ส่องแสงมาถึงดังนั้นเนี่ยดาวพุธที่ได้รับแสงหรือส่องแสงมาไม่ดีเนี่ยดาวพุธตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีเรื่องของ ดาวพุธที่เป็นเกษตรแต่ว่าได้รับแสงที่ดีจากราหูให้ระวังนะครับเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงเรื่องของเอกสารแล้วก็มีดาวศุกร์อยู่เป็นนิดเนี่ยดาวศุกร์ตรงนี้ให้ระวังนะครับดาวศุกร์ก็คือเลข6นั่นเอง ให้ระวังเรื่องของความรักหรือเรื่องของการเงินนะครับความรักช่วงนี้อาจจะไม่ราบรื่นนะครับผมแล้วก็การเงินช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังอีกเรื่องก็คือนะครับเรื่องของบุตรหลานเนี่ยจะนำปัญหามาให้นะครับผม นะครับเลข7นะครับแล้วก็ลูกน้องนะครับที่จะนำปัญหาปวดหัวมาให้เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยยังเดินถอยหลังอยู่ก็จะมีปัญหาซึ่งจะมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะเป็นช่วงไหนนะครับ จากนั้นในช่วงของ วันที่ 6 เดือนกันยายน 2564 ดาวศุกร์เนี่ยยกเข้าไปสู่ภพกระดุมพระแล้วก็มีดาวเสาร์ที่ส่องแสงมาถึงตรงนี้ก็จะทำให้เรื่องการเงินของคนลัคนากันเนี่ยการเงินเนี่ยย่อมจะมีเงินก้อนเข้ามาแต่อย่าลืมว่าเงินก้อนที่เข้ามานี่มันมีดาวเสาร์ที่อยู่ตรงที่ ภพปุตตะแล้วก็ส่งเกณฑ์4มาหรือว่าเป็นจตุเกณฑ์มาทำให้ เรื่องการเงินเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของการขายที่ได้หรือว่าเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้แต่เรื่องของเงินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่เข้ามาเนี่ยมันย่อมส่งผลในเรื่องของอะไร ส่งผลคือได้เงินมาแต่เงินนั้นมันอยู่ไม่นานมันก็ออกไปมันเป็นแค่เงินแค่ผ่านบัญชีเท่านั้นเองนะครับคุณอาจจะไม่ได้กดออกมาใช้เลยแล้วคุณก็ต้องโอนจ่ายหนี้ไปหรือเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับก็ทำให้ในช่วงนี้ของคนลัคนากันเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยอย่างน้อยก็มีเงินเข้ามาที่ช่วยบรรเทาเบาบางในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะครับผม เงินดีๆนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการใช้จ่ายเงินออกไปอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับผม ซึ่งดาวศุกร์ที่อยู่ราศีตุลหรือภพกระดุมพระของคน ลัคนากันเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่2เดือน10ปี2564ดังนั้นเนี่ยคุณมีโควต้าแค่ประมาณเดือนกันยาเดือนหนึ่งนะครับที่จะมีเรื่องของโชคดีในเรื่องของเงินทองเข้ามาแล้วดาวศุกร์ ที่เข้าไปสู่ภพสหัชชะเนี่ยมันเป็นดาวศุกร์ที่อยู่ใน ประเกษตรไม่มีกำลังแถมเจอบาปพระเคราะห์ของราหูเข้ามาด้วยดังนั้นเนี่ยให้ระวังคือเรื่องไหนบ้างในเรื่องของการติดต่อกับเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยอย่าให้ใครยืมเงินนะครับคุณอาจจะได้เงินในช่วงของเดือนกันยายนเดือนตุลาคมเนี่ยระวังในเรื่องของการเงินเพราะว่าการเงินเนี่ยอาจจะถูกหลอกด้วยเพราะว่าราหูเนี่ยแปลว่าการหลอกลวงดาวศุกร์แปลว่าเรื่องของความรักหรือว่าในเรื่องของเงินสดเนี่ยก็คือดาวศุกร์เนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงินออกไปในเรื่องของการเงินนะครับผม จากนั้นเนี่ย ดาวอังคารยกเข้าไปสู่ราศีตุลซึ่งดาวอังคารที่ยกเข้าสู่ราศีตุลก็คือดาวอังคารเลข3อยู่ที่ภพกระดุมพระของคนเกิด ลัคนากัน ดีหรือเสียยังไงครับอาจารย์ก็ย่อมส่งผลเสียเพราะว่าดาวอังคารตัวนี้เนี่ย เป็นดาวอังคารที่เป็นประเกษตรคืออ่อนกำลังแล้วมีดาวอาทิตย์ที่มีมาตรฐานดาวเป็นนิจ ดาวอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งอยู่ที่ภพกดุมภะดังนั้นเนี่ยมันจะมีรายจ่ายออกไปอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าช่วงของเดือนกันยาเนี่ยมันจะมีเงินก้อนเข้ามาแต่ช่วงนี้มันจะมีรายจ่ายออกไป อย่างที่บอกแหละครับว่ามันเข้ามาอยู่แค่ได้เดือนกว่าๆนะครับแล้วก็มีเงินออกไป ดังนั้นคนที่เกิดลัคนากันเนี่ยช่วงของเดือนกันยาเนี่ยกอบโกยได้ก็พยายามเก็บเงินเอาไว้นะครับช่วงนี้จะมีรายจ่ายเยอะพอสมควรแล้วรายจ่ายตรงนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่22เดือน10 2564นะจะยาวไปถึงนู่นแล้วครับประมาณ ช่วงของ วันที่ 5 เดือนธันวาคม 2564 แต่เรื่องตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หนักหนามากคือมันมีรายจ่ายก็จริงโดยเฉพาะรายจ่ายเรื่องของบุตร นะครับแล้วก็รายจ่ายตรงนี้ ก็ยังมีดาวพฤหัสเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของบุตรหรือของบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าหรือเรื่องของการลงทุนที่เข้ามาในช่วงนี้แต่ยังไงก็ตามเรื่องของการเงินเนี่ยย่อมไม่ดีอย่างแน่นอน ในวันที่ 21 เดือนพฤศจิกายนดาวพฤหัสจะยกเข้าไปสู่ภพอริของคนลัคนากัน การที่ยกเข้าไปสู่ภพอริบางตำราบอกว่าพฤหัสตรงนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลดีคือพฤหัสอยู่ในภพอริก็คือจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ แต่มันยังไม่ส่งผลโดยทันทีนะครับจะส่งผลทันทีก็เมื่อดาวพฤหัส พักองศาหรือเดินถอยหลังนั่นเองแต่มันจะส่งผลดีคือในเรื่องของการเงินเนี่ยมันเริ่มที่จะมีคนมาช่วยคือหลังจากวันที่ 22 เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีเรื่องใช้จ่ายเงินและมีปัญหาเรื่องเงินแต่ 1 เดือนผ่านไปก็คือหลังวันที่ 21 เดือน พฤศจิกายนเนี่ยการเงินเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็จะปัญหาจะหมดสิ้นไปเนี่ยคือ ศุกร์จะย้ายเข้าไปสู่ราศีมกรก็เมื่อวันที่ 8 เดือนธันวาคม 2564 แล้วดาวศุกร์ตรงนี้เนี่ย จะส่งมุมจตุเกณฑ์มาถึง ภพกระดุมพระ ของคน ลัคนากันดังนั้นเนี่ยดาวศุกร์ตรงนี้เข้ามาเป็นภพกระดุมพระจะเป็นเกษตรแล้วได้รับแสงจากดาวพฤหัสที่อยู่ภพอริเนี่ยตีโกนมาถึงเรื่องของการเงินของคนลัคนากันเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นหลังจากวันที่8เดือน12เนี่ยมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาและมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภมาจากเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการกีฬาหรือว่าเรื่องของ การเป็นทนายหรือการไปแก้ปัญหาคนอื่นเนี่ยก็จะมีโชคลาภเข้ามาได้อยู่เหมือนกันนะครับผมส่วนเรื่องของดาวอังคาร ที่ยกเข้าไปสู่ภพสัจชะเนี่ยมันจะมี โชคลาภมาจากเรื่องของ จะเป็นเรื่องของการติดต่อนะครับเรื่องของเอกสารเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเข้ามาในเรื่องของการติดต่อเรื่องของเอกสารสำหรับคนลัคนากันดังนั้นเรื่องของการค้าการขายการติดต่อเนี่ยจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้แต่ก็ให้ระวังเพราะว่าดาวราหูที่อยู่ราศีพฤษภตรงนี้เนี่ยย่อมส่งผลมาถึงดาวอังคารที่เป็นคู่เสี้ยนศัตรูทำให้เรื่องของการที่จะเข้าไปพบปะผู้ช่วยเหลือหรือไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยมันอาจจะสะดุดหรือติดขัดอยู่บ้างแต่ก็สามารถที่จะผ่านไปได้เพราะอย่างน้อยก็มีดาวพฤหัสดาวที่อยู่ภพอริเนี่ยดาวดีเนี่ยส่องแสงเข้าไปที่ ภพสุภะดังนั้นก็จะมีปัญหาในช่วงแรกแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นลงไปได้นะครับผมก็ขอจบคนลัคนากัน ช่วงครึ่งปีหลัง 2564 ลงเพียงเท่านี้ ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ